ชวบ สัญญาณนะสัญญาณ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ฝากเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยฮะวันนี้มีให้ดูฮะกับ สามพัน โปรริมคลองครับ ทางโซนนครปฐมลำใหม่มาดูความคืบหน้าหน่อยว่าเป็นยังไงครับ และรวมถึงยังมีในเรื่องของกิจกรรมเล็กๆครับเอา เสื้อมาให้เพื่อนๆด้วยนะฮะได้ติดตามกันสวัสดีครับสวัสดีสามสิบท่านครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมหันกล้องแป๊บหนึ่งนะได้คุยกันถูกครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้อยู่กันที่โรงกลึงเอกเซอร์วิสนครปฐมโหหน้าดำปีเลยตากแดดเยอะ นะฮะสวัสดีแปดสิบท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับเดี๋ยวค่อยทักทายเดี๋ยวผมทักทายนะวันนี้ผมบอกก่อนว่า ผมพามาดูความคืบหน้า สามพัน โปรของทางโรงกลึงเอกเซอร์วิสนครปฐมฮะนะป้ายข้างหลังนะครับ เพราะว่ามันใกล้งานแข่งใหญ่เร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาพัฒนาการไปถึงตรงไหนยังไงแล้ว บางคนทักมาใน inbox ถามผมว่าทำไมบก.ถึงไม่ไปอู่ใหญ่ๆบ้างจริงๆอู่ใหญ่อะผมก็ก็ไปบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมทุกสิ่งอย่างเนี่ย ผมก็พยายามจะนำเสนอผมชอบมวยรองเอาคุยตรงๆ เนี่ย ผมพูดอย่างนี้ผมไม่รู้พี่เอกจะได้ยินแล้วซีเรียสกับผมหรือเปล่าแต่อู่ส่วนใหญ่ที่ผมไปมวยรองแทบจะทั้งนั้นผมชอบฮะ เดี๋ยวมาดูอ๋อรถมาแล้ว เนี่ยฮะพอดีรถไปอู่สีมานะครับ ไปขัดยาทำนู่นนี่นั่นมานะครับอันนี้ผมให้เพื่อนดูหันกล้องเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มี วันนี้มีเสื้อมาแจกด้วยนะ แต่กิจกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เอามาแล้วนี่ครับเพื่อนๆ เออ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับ แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวรอให้รถสไลด์ลงมาก่อนนะครับเพื่อน นู่นฮะอยู่ตรงนู้นนู่นสไลด์อยู่ตรงนู้น <coughs> เดี๋ยวให้ดูนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอีซูซุหรืออาจจะไม่ได้เล่น ผมมีเสื้อตัวนี้ครับผมยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันแต่ทางเจ้าของเนี่ยเขาทำออกมาเป็น limited ให้ผมนะครับ ซึ่งจะมีโลโก้วุ้นวงการอยู่ในเสื้อด้วย นะฮะสำหรับคนที่ใช้อีซูซุเครื่องยนต์บล็อก หนึ่งจุดเก้า หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่ากิจกรรมวันนี้ผม ผมแจกให้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นกิจกรรมกันนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบท่านครับสวัสดีครับ อ้ายลงมาแล้ว นี่ฮะ มาดูกัน ก็ ตอนนี้ สามพัน โปรหลายๆอู่ออกมาเยอะมากครับเพราะว่า งานแข่งนะฮะ กลับมาแล้วหลังจากโควิดเริ่มบางเบาลง นี่ฮะโอ้แต่ทรงรถแบบนี้เดี๋ยวผมต้องถามต่อด้วยว่า สามพัน Pro ของทางโรงกลึงพี่เอกนั้น ตัว body ทุกสิ่งอย่างช่วงล่าง ทำไมถึงยังเป็นทรงนี้แบบนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลไปตามใครอยากรู้อะไรถามได้นะครับนี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกคนครับ นี่ฮะเอาลงมาแล้ว แป๊บนึงครับ หล่อเลยฮะ เออ ดูฮะ <laughs> สวัสดีพี่โน้ตไหลซิ่งด้วย เอฟ ซี จากมังกลาเทศ สวัสดีพี่เจมเจมครับพี่สวัสดีครับทักทายกันครับ มาสวัสดีนักฆ่าขนตางอนด้วยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ลงมาแล้วฮะทาแป้งหน่อยบอกก่อน <laughs> หน้าดำใช่ไหม เออตากแดดเยอะฮะ มาเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ให้ฮะ สวัสดีพี่ปริญญาครับพี่สวัสดีทางพี่เหินฟ้าลายไทยด้วยสวัสดีครับสวัสดีพี่ภาคินครับ สวัสดีช่างหนุ่มนครปฐมด้วยช่างหนุ่มรถกลับมาเมื่อไหร่เรียกเลยนะ เออ ช่างหนุ่มนี่ก็วิ่งก้าวไปแล้วนะครับนี่ฮะสามพันโป่งนางช่างหนุ่มช่างโน้ตละนองวิ่งก้าวไปแล้วครับ เนี่ยผมการที่ผมชอบมวยรองเป็นไงรู้ป่ะมันมีอะไรให้ติดตามเยอะครับ เดี๋ยวดูฮะ นี่เขาปลดแล้วปลดแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับมาเดี๋ยวพี่ก็คงถอยเข้าข้างในให้ผม นี่พี่เอกผมยืนรอรถอยู่นี่เออ ไปอู่สีมาไหมพี่เอก
ใช่ครับ
ขัดสีมาสวยเลยดูฮะ ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพยายามไลฟ์สดให้เพื่อนติดตามกันอ่าเยอะๆนะครับ ก็จะพยายาม เอาผลงานมาฝากเพื่อนกันไม่มากก็น้อยนะฮะเพราะว่าทาง Facebook เองเขาก็มีการปรับเปลี่ยนระบบอยู่ตลอดเวลาด้วยซึ่งแอดมินเพจหลายท่านบางคนก็ท้อใจไปแล้วโทรมาทักทายมาคุยกับผมว่าจะแก้ปัญหายังไงอันนี้ผมก็แก้ไม่ได้ครับผมอาศัยทำงานสร้างคอนเทนต์ลงเพจอย่างเดียว นี่ฮะ พัดลมติดแล้วฮะ สวัสดีช่างจ่อยบางพีครับ สวัสดีช่างไม้สระบุรีด้วย นี่ช่างไม้ทรงรถ นี่ดูทรงรถ เหมือนช่างไม้เลยเปล่า ผมไม่รู้หรอกว่ารถมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สำหรับพี่ๆอีกหลายๆอู่นะฮะที่ติดต่อกันเข้ามานะครับที่อยากให้ผมไปหา ผมบอกตรงครับถ้ามีโอกาสผมไปหาจริงๆนะฮะ เดี๋ยวจะน้อยใจกันนะฮะ ส่วน พี่ๆน้องๆอู่ใหญ่ๆผมไปหาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมชอบลักษณะมวยรอง นี่ครับ โอ้โหมีแต่คนชม มีแต่คนชมว่ารถหล่อ นี่ฮะ ช่างไม้สระบุรีอ๋อ ดามเกียร์หักคามือใช่ไหมฮะ อ่านี่ฮะลงจอดแล้วหลังจากที่ไปเก็บสีมา และแน่นอนฮะ เจ้าของรถเจ้าของอู่ <laughs> นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไมค์พี่เอกแป๊บนึงนะพี่เอกโทษนะครับโทษนะครับ โอเค เปิดเลยโอ้โหเป็นไงพี่ผม ไม่รอเลย เปิดให้ดูเลยครับ นี่ฮะ สามพัน Pro ฮะ body อาจจะ ไม่ค่อย เหมือนกับหลายๆอู่ที่เพื่อนได้เห็นกันที่ล้อหุบแต่จะด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาคุยกับพี่เอกกันพี่เอกครับทักทายเพื่อนอย่างเป็นทางการหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ผมลงกึ้งเอ็กซ์วิทครับ
เออพี่เอกครับยืนหน้ารถเลยมาหน้ารถผมหน่อยครับพี่เอก
ครับ
หลังจากตอนนั้นที่เรามาถ่ายรายการกันไป ตอนนั้นประตงประตูเอออะคริลิกอะคริลิกยังไม่ได้ใส่อะไรกันเลย
ครับ
มาตอนนี้เรียกได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เออ
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือจูนแล้วก็รอเทอร์โบครับ
เหลือจูนแล้วก็รอเทอร์โบ
ครับผม
เออเฮ้อเอาตรงๆเลยนะ
ครับ
การทำรถคันนี้ขึ้นมาโดยส่วนตัว หวังไว้เป็นไงบ้าง
มันต้องหวังนะทุกคนครับ <laughs> แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ
เออ เออฮะ
ครับผม ก็อยากได้เก้าอะครับ อยากเห็นเก้าเขาครับ
อยากเห็นกล้าเหมือนเขา
ใช่ครับ
เออแต่แน่นอนเลยครับเพื่อนครับเรื่องของความแรงผมเชื่อว่าหลายๆอู่ไม่ค่อยหนีกันหรอกแต่เรื่องของช่วงล่างนี่ที่สำคัญผมอยากให้พี่เอกช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่า ช่วงล่างรถคันนี้ทำไมมันถึงไม่หุบเหมือน อู่อื่นๆเขาเลย เออช่วยพาดูหน่อยได้ไหมเออพาดูและอธิบายเลยดีกว่าง่ายดิ
อันอันนี้มันเป็น body ยุคแรกๆครับ
body ยุคแรกๆอ่าฮะ
ใช่ครับก็อยากจะให้วิ่งวิ่งเห็นทรงก่อนนะครับ ค่อยแก้ body ใหม่
อ่าฮะ
ครับผม
เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆได้ติดตามจริง สามพัน อ่าทุกวันนี้ส่วนใหญ่มันจะหุบเข้าไปในนี้เลย
ล้อจะหุบ ใช่ครับผม
นะฮะ
ครับ
แต่ไม่หุบหุบไม่หุบผมไม่รู้แต่วันเนี้ยผมเห็นอยู่เมื่อคืน เก้าจุดแปด ของช่างไม้สระบุรีพี่เอก
ครับ ครับผม ก็
ทรงประมาณนี้เลย
อยากเห็นทรงอยากเห็นวิ่งได้ก่อนครับ ค่อยงานอื่นค่อยเก็บทีหลัง
เออ อันนั้นเขาก็ไม่ได้หุบนะ
ใช่ครับ
เออเขาก็วิ่ง เก้าจุดแปด
ครับ
เขาไปซ้อมเมื่อคืนนี้แต่สำหรับพี่เอกบอกว่าเดี๋ยวขอทรงนี้ก่อน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออดูฮะเพื่อน
ตรงนี้วิ่งได้ อย่างอื่นก็จบแล้วครับ
ๆอย่างอื่นก็จบแล้วไปอู่สีมาไปขัดสีมาถูกต้องไหมฮะ
ครับ
สีงดงามมากเลยอ่ะสีขาว
ครับ
กะจะค่าติ๊กเกอร์อะไรไหมถามจริง
ก็บางๆพอครับ เน้นคีนครับ
ๆบางๆพอ คีนคีน
ครับผม
<laughs> เอ้าเดี๋ยวก่อนเข้าถึงเครื่องยนต์เดี๋ยวจะลืมพอดีพวกฝากของมาให้แจกหน่อยพี่เอกรบกวนหน่อยได้ไหมมาเป็นนายแบบให้น้องหน่อย
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะเพื่อนครับพอดีพวกฝากของมาให้แจกครับเป็นเสื้อพี่เอกแกะเลย ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน อ่าเพื่อนครับ ฝากด้วยแล้วกันครับใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ครับ รบกวนเลยผมมีเสื้อตัวนี้ครับจากทางเพจสิบเก้า Auto Part ครับ นี่ฮะเขาฝากมาแจกเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดครับ ง่ายๆเลยครับอุ้ย ทิ้งเลยก็ได้พี่ไม่เป็นไรซองอ่ะ
ครับผม
กางให้ดูเลยดูฮะสวยไม่สวยสำหรับคนที่เล่น อีซูซุโดยเฉพาะ โอ้โหเฮ้ยลายข้างหลังต้องเฟี้ยวอ่ะพี่
โคตรหล่อครับ
ดูครับเพื่อนครับ อาร์ แซด โฟร์ อี ก็คือเป็นรหัสเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าดูครับเพื่อนครับตามนี้เลยเนื้อผ้าอย่างดีครับแล้วก็ limited ตรงที่เขาบอกว่าเขาทำมาให้บกเลยเพจบกโดยเฉพาะ มีโลโก้
วุ้นวงการ
วุ้นวงการด้วยทางทางอ่าทางขวาแล้วก็ทางซ้าย มีหมดเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเขาฝากมาแจกเขาบอกว่าบกค่อยๆแจกไม่ต้องรีบ ไลฟ์เนี้ยสุ่มแจกไปก่อนหนึ่งตัวพี่เอก
ครับ
ซื้อโอเคนะ
ครับผม
ด้านหลังนะ
สวยครับสวยสวย
เพียงแค่เพียงแค่กติกาง่ายๆครับเพื่อนครับ
เนื้อผ้านุ่ม เนื้อผ้านุ่มครับ
เข้า อ่าเหมือนผ้านุ่มใช่ไหมเข้าไปกดไลค์เพจของทางสิบเก้าตัวพาร์ทพี่เอก
ครับ ครับผม
กดยังยังใช่ไหม
เนี่ยครับ
ยังใช่ไหม
ยังครับ
<laughs> นี่ครับเพื่อนครับเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยแป๊บหนึ่ง เพียงแค่เข้าไปกดไลค์เพจของทางสิบเก้า Auto Part เขา นี่ฮะ
เอ่อ
ง่ายๆเลยเข้า Facebook ฮะ
หนึ่งเก้า
พิมพ์ไปเลยครับสิบเก้าฮะหนึ่งเก้าครับ
ขอโทษครับ
อ่าเจอ Auto Part ครับหน้าตาเพจเป็นเข้าไปดูเลยครับ นี่หน้าตาเพจเป็นแบบนี้ครับ
อ่ากดไลค์ครับ
กดไลค์ทีหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็กดแชร์เพจเขาครับตรงนี้
กดแชร์ครับ
อ่าแชร์ไปเลย แชร์ยังแชร์ไปหน้าเฟซส่วนตัวอันแหละครับแค่นั้นเองครับ
ครับผม
กติกาง่ายแค่นี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมให้แอดมินเข้าไปตรวจนะครับเพื่อน
ครับผม
แค่นั้นเองครับแล้วเดี๋ยวเอาไปเลยนี่ตัวนี้เดี๋ยวสุ่มให้นะครับขอบคุณมากครับอ่ะ
ครับ ครับ
พี่เอก
ครับผม
เมื่อกี้พูดถึง body ไปแล้วมาดูเรื่องของเครื่องยนต์หน่อยเพราะว่าหลายคนเขาคงสงสัยแล้วว่า ความแรงจากโซนนครปฐมอย่างโรงกลึงเอกเซอร์วิสนั้นการทำรถเป็นยังไง เออ เครื่องยนต์คันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ เครื่องยนต์สามพันหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ลูกอ่าแปดสิบสามมิลครับ
ลูกแปดสาม
เอ้ยเก้าเก้าสามเก้าเก้าสิบแปดมิลครับ
<laughs> อ่าแล้วคุย หนึ่งจุดเก้า เยอะเกินไปสับสน
<laughs> สับสนครับ
ลูกเท่าไหร่นะย้ำอีกทีหนึ่ง
เก้าสิบแปดครับ
ลูกเก้าแปด
ครับผม
อ่าฮะ ระบบอากาศเป็นไงบ้างพี่
ก็อ่าตอนนี้เทอร์โบห้าสิบหกมิลอยู่ครับ
เป็นห้าหกมิลอยู่
ครับ ครับผม
เรียกได้ว่ามีการขยับไหมหรือยังไง
ก็เดี๋ยว ถ้าวิ่งงานอีซูมันก็ต้องเปลี่ยนเทอร์โบเป็นกติกาของอีซูครับ
อ๋อ
ครับผม
นะฮะแล้วในส่วนของพวกระบบน้ำมันต่างๆนะครับพี่คันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ปั๊มติ๊กสองลูกครับ
อ่าฮะ
ปั๊มสามโรเตอร์
ปั๊มสามโลปั๊มติ๊กสองลูก
ครับผม
โหฉีดเบอร์อะไรพี่ประมาณ
หัวฉีดก็แปดหนึ่งสองครับ
แปดหนึ่งสอง
ครับผม
อ่าฮะเรียกว่าเพียงพอไหมถามจริงหรือเต็มมันแล้ว
ก็น่าจะพอนะครับ <laughs> น่าจะน่าจะพอครับ
อ่าฮะ เออ น่าจะพอระบบส่งกำลังเป็นไงครับพี่
ครับผม ก็เกียร์ วี จี เอส สามพันครับ
เป็นเกียร์ วี เอส สามพัน
ครับผม
อ่าฮะไล่กับเฟืองท้ายเบอร์อะไรสำหรับรถพี่เอกบอกได้ไหมบอกได้ไหม
สามจุดห้าครับ
ไล่สามห้า
ครับผม
มันเบาไปไหมหรือว่ายังไง
ต้องลองก่อนครับ
ต้องลองก่อนถ้าตอนวิ่งถามจริงจะวิ่งยางนั้นจริงเหรอหรือว่าไง
ครับผม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางครับ
เปลี่ยนยางเพราะอันนี้ยังเป็นเบอร์
ครับผม อ่า
น่าจะเบอร์อะไรนะเดี๋ยวก่อน
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าอยู่เลย
ใช่ครับ
อุ้ยบางคนนี่เขาโดดไปสามหนึ่งห้าแล้วนะพี่นะ นะ
เดี๋ยวลองดูทรงก่อนครับ
ลองดูทรงก่อน
ครับผม
เออนะครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นในส่วนของ body แล้วก็เครื่องยนต์คร่าวๆแล้วกัน
ครับ
และในส่วนของกล่องล่ะพี่คันนี้เป็นยังไงบ้าง
กล้องอ่าเป็นจูนโปรไทยแลนด์ครับ
อ๋อเป็นทางจูนโปเลย
ครับผม
ทางอาจารย์แม็กชุดนั้นนะฮะการ remap
ใช่ครับจานแม็ก ครับผม
ถูกไหมฮะโอ้ดูภายในกันเลยครับ ใครจะเป็นคนขับฮะได้มองไว้หรือยัง
ก็มี น้องทางมหาชัยครับ
น้องทางมหาชัยด้วยไม่เอ่ยชื่อด้วย
ครับผม
รอดูก่อนใช่ไหม
<laughs> ครับผม
รอว่ารถมันจะวิ่งทรงไหนแบบไหนยังไงด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เพราะน้องเขาเองได้ซ้อมยัง
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ยังไม่ซ้อมเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออดูการวางลายด้านหลังหน่อยได้ไหมพี่เอกช่วยอธิบายหน่อยว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังบ้าง
ก็มี หม้อน้ำ
ไหนอะมอน้ำอ๋อมอน้ำอยู่นี่อ่ะฮะ
หม้อน้ำ อันนี้ถังน้ำแข็งอินเตอร์
ถังน้ำแข็งอยู่นี่อ่ะฮะ
ครับ ถังน้ำมัน
อันนี้เป็นถังน้ำมัน
ครับผม
อ๋อ
แบต
แล้วก็แบตก็ย้ายมาไว้นี่
ครับผม
อ่ะฮะ พี่เอกครับ เพื่อนๆบอกว่าเนี่ยโอ้โหแหมมีแต่คนชมเสื้อชมรถทั้งนั้นเลยว่ารถสวย ไอ้คำว่ามวยรองเนี่ยถามจริงในส่วนเนี้ย โอกาสที่เราไปและเราจะมีโอกาส ตื้อๆเดี๋ยวเขาหน่อยไหมกับเวลาเฟี้ยวๆในมุมมองในมุมมอง
มัน
เออ
มันก็ต้อง อยู่กับโชคชะตาด้วยครับ <laughs> แล้วก็
ยังไง
มันมัน ผมคิดว่ามันต้องดูความสำเร็จอีกทีครับ ว่ามันวิ่งวิ่งวิ่งได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่าครับ
อ่าฮะ
ครับผม
รันแรกเป็นไงก็อยากเห็นก้าวก่อนว่างั้นเถอะ
ยากครับ ยากเห็นก้าวแล้ว
อยากเห็นก้าวก่อนเออเนี่ยเพื่อนอ่ะ ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนครับก็ประมาณนี้กับ สามพัน Pro ของทางโรงกลึงพี่เอกเซอร์วิสนครปฐมครับเพิ่งจะกลับมาด้วยแล้วเดี๋ยวเขาขอวิ่งตรงนี้ดูก่อนสรุปให้ฟังเลย
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องการปรับจูนหรือเทอร์โบเทอร์โบยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ลองวิ่งดู
ครับ
ได้ไม่ได้ผลจะออกมารูปไหน
ครับ ต้องดูอีกทีครับ
ต้องดูอีกที เอออ้าวประมาณนี้พี่เอกก็ท้ายนี้ทิ้งท้ายให้น้องหน่อยแล้วกัน
ครับ ขอบคุณมากครับ ผมลุงกึงเอกเซอร์วิสนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
เออโบใหญ่ก็ยังทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
ครับผม ใหญ่ก็ยังทำอยู่ครับยัง
โบใหญ่รถบ้านก็ยังทำอยู่เออเอาดิเอาช่องทางติดต่อเลย
ครับ อ่า ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกหกสามเก้าหนึ่งครับ ลงเกิงเอกสวิตครับ
เนี่ย อ่าเนี่ยเพื่อนครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับ
สามพัน Pro ดูกันง่ายๆครับชิวๆเลยฮะกับรถของทางโรงกลึงพี่เอกสวีนครปฐมครับ และอย่าลืมนะเข้าไปเพจสิบเก้า Auto Part นะฮะกดไลค์กดแชร์เพจไปหน้าเฟซส่วนตัวนะฮะเปิดเป็นสาธารณะแค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมให้แอดมินเข้าไปตรวจแล้วก็ สุ่มไปเลยว่าใครจะได้เสื้อของทางสิบเก้า Auto Part ไป
ครับ
พี่เอกเอาสักตัวไหม
ได้ครับ สวยดีครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ